เชิญร่วมสนับสนุนกิจกรรม สร้างคน สร้างสาธารณประโยชน์ กับมูลนิธิสวนแก้ว โดย prapayom กับโครงการพิเศษ ยกพวกดีกัน
นะฮะตัวแทนก็เป็นมาเอาละพี่หญิง
มันหมดหน้าที่ของเราแล้วใช่ไหม
น้องๆบอกว่าพี่สามคนเมื่อไหร่จะไปสักที
นั่นน่ะสิงั้นขอเสียงปรบมือ
นะฮะ ปรบมือต้อนรับ
และกรี๊ดดังๆให้คุณเสกของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่นั่งตรงนี้นะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาเจอน้องๆทุกคน นะฮะ การที่ได้น้องได้ก้าวมาสถานที่แห่งนี้ที่วัดสวนแก้วนี้ก็ถือว่ามีจิตใจที่เอ็นเอียงไปในทางที่ดีแล้วนะครับดีมากนะฮะต้องยินดีกับน้องๆที่ได้มาด้วยแล้วก็พี่เองจะบอกว่า เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ย เมื่อสมัยพี่เป็นวัยรุ่นก็เป็นเหมือนกัน นะไปงานไหนก็ตีแหลกเหมือนกันใครเห็นใครก็นะก็เป็นอย่างนั้น แล้วอยู่มาวันหนึ่งพอเราโตขึ้นเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าเราต้องเป็นคนดีต่อสังคมนะเป็นคนดีต่อสังคมแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งพี่เองก็ก้าวพลาดไปเหมือนกันนะครับอย่างที่น้องๆได้รู้นะฮะก็ เรียกว่าค่อนข้างรุนแรงก็คือไปติดยาเสพติดอยู่นะฮะหลายปีอยู่แต่สุดท้ายเราก็กลับตัวกลับใจได้ซึ่งก็กำลังจะบอกว่าเป็นลักษณะเดียวกันน้องๆไม่ว่าจะเราจะเกเรแค่ไหนเราก็สามารถกลับตัวได้นะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะฮะ ในทุกเวลาในทุกอย่างเพราะนั้นพี่เองก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ขอเป็นแบบอย่างที่ เรียกว่า เป็นองคุลิมานกลับใจก็ว่าได้นะฮะเมื่อก่อนก็ค่อนข้างที่จะเกเร ไม่น้อยกว่าพวกเราทีเดียวละ นะ ในระหว่างนี้ที่คุยกันก็เดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ฟังด้วยนะกีตาร์อยู่ไหนนะเอากีตาร์มาให้พี่หน่อย วันนี้ก่อนที่พี่จะมาเนี่ยพี่ก็ตื่นแต่เช้านะเมื่อคืนก็มีเล่นคอนเสิร์ตที่วัดหลวงพ่อโตที่บางพลี ก็เลิกประมาณ 2:00 เสร็จแล้วก็ เอาขาไมค์มาด้วย เสร็จแล้วก็ตื่นแต่เช้านะพี่วนัทเนี่ยพี่วนัทโนนุชเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจงามมาก ก็จัดการ arrange การจัดการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะ ไปช่วย3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่เราก็ไปด้วยกันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็วันนี้ก็ได้ไปแจกของช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้พี่เองก็ทำสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นพอน้องๆเนี่ยได้กลับตัวกลับใจจากเคยเป็นเด็กเกเรยกพวกตีกันอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องกลับมาแล้วก็ช่วยประเทศชาติแล้วก็ เป็นผู้นำด้วยนะนอกจากเราจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนหนึ่งที่ไปช่วยแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปบอกเพื่อนๆด้วยที่เคยรวมกลุ่มกันเกเรเนี่ยนะให้กลับตัวกลับใจแล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติกันนะเป็นเรื่องที่ดี มีปิ๊กป่ะ ไอพี่มีโอเค พี่จะร้องเพลงให้ฟังด้วยแล้วกันนะจะได้เพลิดเพลินกัน ใจสั่งมาแล้วกันเพลงแรก กูว่ามึงไม่รอเลยมึงรอกูร้องเพลงอย่างเดียวนะ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ ก็คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอ คนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เมื่อก็ยอมว่าใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไปและใจสั่งมา อย่าโกรธและนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทษ ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อยากโกรธ ร้องด้วย โอเค คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร และสุดท้ายที่ไหนหัวใจ มันร่ำร้อง ก็อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ Oh yeah oh ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะ พี่เองนะ พูดง่ายๆก็ หลงผิดไปโอ้โหร่วม10 ปีนะ หลงเสพยาเสพติดเนี่ย มีใครเคยใช้เคยลองยาเสพติดบ้างไหม มีป่ะ มีไหมเนี่ย ฮะ มีใครหลงไปถึงขนาดลองยาเสพติดบ้างไหม นะถ้ามีก็ให้เลิกนะ เลิกเสียยาเสพติดนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากมันทำลายทั้งสังคมทำลายทั้งประเทศชาติทำลายทั้ง ตัวเราเองนะฮะทำลายหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครผิดพลาดไปก็ นะก็กลับตัวกลับใจเลิกยาเสพติดสังคมไทยเป็นสังคมที่ให้อภัยกัน นะไม่ว่าเราจะทำผิดร้ายแรงแค่ไหนเราก็สามารถกลับตัวกลับใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้อย่างเช่นพี่เป็นตัวอย่าง ซึ่งก็ พอเรากลับตัวกลับใจแล้วก็เรากลับมาช่วยเหลือสังคมรับใช้ประเทศชาติสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่น้องๆต้องทำกันต่อไปเพราะพวกเราโลกพวกเราเนี่ยเป็นกำลังของประเทศชาตินี่เรียนที่ไหนกันบ้าง เรียนที่ไหนกันนี่เรียนที่ไหน เทคนิคปทุมเทคนิคปทุมนี่เรียนที่ไหน โอ้โหนี่คนละที่หมดเลย เอาแล้วนี่พวกมึงนอนไม่ตีกันนะเนี่ย ฮะไม่ตีกันใช่ไหม โอ้ดีดี ไม่ใช่มาอยู่ที่นี่เลยเลิกตีกันเลยกลับเป็นแฟนกันเลย นะมีไหม มีใครเปลี่ยนใจจากเป็นนักเลงมาเป็นตุ๊ดบ้างไหม <laughs> นะเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยไปบอกเพื่อนๆมานะบอกเพื่อนๆมาอย่ามาเข้าโครงการเนี่ยของชื่อโครงการอะไรตี ยกพวกตีกันใช่ไหมสิ่งเหล่านี้นะชวนเพื่อนๆมาเข้าโครงการของ หลวงพ่อพยอมนะเพราะท่านเองก็ เป็น เรียกว่าเป็นพระอาจารย์ที่ ช่วยเหลือสังคม พี่เองเนี่ยชอบท่านมาก นะถ้าเรียกว่าถ้าเป็นพระในแบบของพี่ก็คือท่านก็เป็นพระ rock and roll มากนะเว้ยจะบอกให้ นะอะไรไม่ถูกนี่ท่านก็ด่าแรงเหมือนกันพี่ก็เหมือนกันอะไรที่มัน ไม่ถูกไม่ถูกไม่ควรเนี่ย เราก็ซัดไปเลยเต็มๆเพราะเราเป็นลูกผู้ชายเราทำอะไรผิดเราก็ยอมรับผิดแต่อันไหนที่มัน รู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลเราก็ต้องช่วยกัน ต้องช่วยดูแลประเทศนี้ช่วยดูแลสังคมนี้แล้วก็ช่วยพัฒนาประเทศชาติช่วยกันเป็นผู้นำ สถานที่แห่งนี้พี่เชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่เนี่ยพวกน้องๆได้เข้ามาอยู่มันก็เหมือนกับ พี่เองเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนเป็นคนบ้านนอกนะครับเป็นคนโคราชนะฮะแล้วก็ ไม่มีสิทธิ์ได้เรียนหนังสือแบบน้องๆนะเพราะว่าครอบครัวพี่ยากจน พอพี่เติบโตขึ้นมาพี่ก็ทำตามความฝันของพี่พี่เป็นคนที่มีความคิดที่ พูดง่ายๆเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะพอเราคิดจะทำอะไรพี่เองก็มุ่งไปตรงนั้นเลยก็คือผมเป็นนักดนตรีก็เริ่มหัดกีตาร์ตั้งแต่อายุ 14แล้วก็เริ่มแต่งเพลง เสร็จก็ ตอนที่จะทำเพลงเนี่ยทำเทปเนี่ยก็ไม่คิดจะให้คนอื่นมาแต่งเพลงให้เคยมีคนจะมาแต่งเพลงให้นะแต่ก็ไม่เอาเพราะว่าเราเองมีความคิดที่คิดว่าเราต้องนำเสนอในสิ่งที่เป็นเรามากที่สุดเพราะเรามองเห็นโลกในมุมหนึ่ง มองเห็นโลกที่ต้องพัฒนาไปทางโน้นทางนี้เราก็ เริ่มหัดแต่งเพลงแล้วก็พอแต่งเพลงนำไปเสนอที่ค่ายแกรมมี่แล้วก็ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างที่รู้กันนะครับแล้วก็ ผ่านทั้งชีวิตที่ดีผ่านทั้งชีวิตที่เลวร้ายมานะครับเดินก้าวพลาดไปก็กลับมาแก้ไขใหม่ต่อสู้กับเสียงกลด่าเสียงประณามอะไรต่างๆพี่เป็นนักต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วก็ เราก็ เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะจนมีเรื่องที่ได้มานำให้เรามาเล่าให้น้องๆฟังเพื่อเป็นความรู้กัน นะฮะพอพี่ กลับมาได้หมายถึงกลับมาเป็นคนที่พอจะเป็นตัวอย่างของสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีได้ ก็ <coughs> ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณแม่แล้วก็จากทูลกระหม่อมหญิงบนรัตน์เนี่ยโดยพี่มนัสเนี่ยก็ไปช่วยเหลือพี่ตอนสมัยที่ พี่อยู่สถาบันธัญลักษณ์นี่เรียนอยู่ปทุมนี่ใกล้ๆกันนะสถาบันธัญลักษณ์ก็อยู่ที่ปทุมธานี นะครับพี่มนัสก็ได้ไปช่วยเหลือพี่ให้กำลังใจพี่ พอพี่กลับมาได้พี่ก็บอกกับตัวเองว่าพี่จะต้องมาถวายงาน นะมาช่วยพี่มนัสแล้วก็มาช่วยเหลือประเทศชาติ เพราะนั้นชีวิตพี่ต่อจากนี้ไป นับตั้งแต่วันนี้ไปซึ่งจริงๆแล้วก็ทำมาตลอดอยู่แล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้มีคนเห็นเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากสมัยก่อนมันก็ไม่ค่อยมีเครื่องมือเครื่องไม้มือสื่อสารเท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้คนก็เริ่มได้เห็นแล้วว่าพี่ไม่ใช่มีบทบาทเฉพาะแค่นักร้องนักคิดนักเขียนอย่างเดียวพี่ยังมีบทบาทในการรับใช้สังคมนั่นคือได้ไป ช่วยทั้งโน้นทีทำคอนเสิร์ตให้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะทำคอนเสิร์ตให้ตำรวจทหารอส สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนเหล่านี้เป็นคนที่ พวกท่านเหล่านี้เป็นท่านที่ พวกเราต้องตอบแทนบุญคุณเขาพวกเราเนี่ยอยู่สุขสบายในที่นี้นะพี่เพิ่งไปภาคใต้มาไปกับพี่มนัสไปกับปัตตานีไปยะลา ทหารตำรวจที่รบอยู่ที่นั่นเนี่ยบางคนก็โดนระเบิดแขนขาดขาขาด บางคนนี่นะมาหาพี่นะโอ้ยเนี่ยแขนโหว่ไปตาบอดมั่งอะไรเงี้ยนะ คนเหล่านั้นคือผู้กล้าและเป็นผู้ที่ต้องได้รับการเชิดชูเกียรติต่อประเทศนี้เพราะนั้นพวกเรานี่นะอยู่ในเมืองเนี่ยสุขสบายไอ้เรื่องการตีกันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมาก แต่มันเป็นปัญหาระดับชาติ เวลาพี่เห็นคนตีได้ข่าวตีกันเมื่อไหร่นะอย่างเช่น มีน้องคนหนึ่งวิ่งขึ้นไปบนรถเมล์แล้วมีน้องอีกสถาบันหนึ่ง มาถึงมาฟันกันใหญ่แล้วก็ตายในที่สุดซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่โอ้โหโหดร้ายทารุณมากนะครับคนที่ตายมันก็น่าสงสารคนที่น่าสงสารกว่านั่นคือคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราเพราะนั้นเวลาถ้าสมมติพวกเรา ไปตีเขาเนี่ยพ่อแม่เขาเสียใจเดี๋ยวมาวันหนึ่งพวกเราไปโดนเขาตีบ้างเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราก็จะเสียใจอย่างมาก เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องฝากน้องๆเอาไว้นะประมาณที่นี้พอได้รับเรื่องเหล่านี้พี่มาบอกเล่ามาสอนสู่กันฟังก็ไปบอกเพื่อนๆกันนะก็ช่วยเป็นกำลังของชาตินะฮะแล้วก็ เลิกยกพวกตีกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ สิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่าสิ่งที่พี่กลับมาได้ในปัจจุบันนี้ก็คือ พี่มีหัวใจเป็นนักสู้ เพราะนั้นน้องๆทุกคนก็ต้องมีหัวใจเป็นนักสู้อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะประเทศนี้ต้องการนักสู้ต้องการนักคิดต้องการนักสู้ ไม่ว่าสู้อะไรก็แล้วแต่สู้เพื่อประชาธิปไตยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพลงที่จะร้องคือเพลงต่อไปนี้คือเพลงรอยยิ้มนักสู้นะฮะ หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักซะก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที เอาร้องด้วยกัน หยุดเรื่องรักที่ทรมา น เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี แต่พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึกลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอ ที่เพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ที่ฉันทำให้เป็นเหมือนว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึงฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มันเอาช่างกลร้องหน่อยฉัน เยี่ยมมาก ดังๆครับ และทุกที ฉันก็ทำ เชื่อนะ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ เข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้ มัน <laughs> นี่แหละจะบอกให้ ไอตอนที่เรากลับตอนเราพ่ายแพ้แล้วเรากลับมาชนะได้แหละแม่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากจะบอกให้วันน้องๆนะใครพ่ายแพ้นะแล้วโดนตอกย้ำกระหน่ำซ้ำเติมไอ้สิ่งเหล่านี้มันต้องเก็บมาเป็นพลัง แล้วเราต้องเอาชนะมันให้ได้ นะ แต่พวกไหนที่เคยตีเราก็ให้อภัยมันนะถ้ามันจะไปแก้แค้นมันเดี๋ยวก็ตีกันไปตีกันมาอย่างนั้น พี่จะเชิญพี่ชายของพี่มาให้โอวาทสักหน่อยขอเสียงปรบมือให้พี่มนัสด้วยครับพี่นัทเชิญพี่ นัทเชิญครับเชิญ <laughs> เขาอีกตัวหนึ่งก็อีกตัว โอเค ให้โอวาทแล้วก็ต้องอีกสักเพลงนะพี่นะของพี่
ครับ พี่เสกโลโซแล้วก็น้องๆที่น่ารักผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับที่ทุกคนให้ความสำคัญกับน้องๆทุกคนนะครับอย่างที่พี่เสกบอกไปแล้วว่าคนเราทุกคนนั้นมีการผิดพลาดได้นะครับแล้วว่าสังคมไทยเรานั้นก็เป็นสังคมที่ให้โอกาสนะครับมนุษย์ทุกคนเราที่อยู่บนโลกนี้ไม่มีใครครับที่ จะสะอาดขาวบริสุทธิ์ทุกคนก็ย่อมมีผิดพลาดกันบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่พี่เสกโลโซมาวันนี้แล้วก็ได้ชวนพี่มาด้วย เพราะพี่เสกให้ความสำคัญกับน้องๆทุกคน นะครับ พี่เสกเนี่ยปกติแล้วมีงานเยอะอย่างที่ได้เห็นได้รู้กันอยู่นะครับ เมื่อคืนก็แสดงแล้วเมื่อเช้าก็ไป ร่วมด้วยช่วยพี่น้องเราที่ประสบอุทกภัยที่ บางค้าแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ การไปแจกของของมูลนิธิ Miracle Life เป็นของพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เราก็จะนัดหมายให้ประชาชนเนี่ยมาอยู่เป็นจุดเดียวกันเป็นศูนย์รวม มันก็ไม่ได้ลงพื้นที่ แต่ความรู้สึกของพี่เสกที่ว่าอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยอยากจะให้เข้าถึง เพราะบางครั้งเนี่ยหน่วยงานราชการไม่สามารถนำประชาชนเนี่ยได้มาที่ศูนย์นัดหมายได้ วันนี้พี่เสกก็ได้แสดงให้เห็นน้ำจิตน้ำใจนะครับว่า ความห่วงใยของพี่เสกและรวมไปถึงการให้โอกาสของพี่น้องประชาชนทุกคนควรจะได้รับกำลังใจจากพระองค์ท่านทุกพระองค์เนี่ย เราลงพื้นที่กันนะน้อง4 ชั่วโมงวันนี้ พี่เสกลุยน้ำใหม่ๆเนี่ยพี่บอกเลยนะพี่ไม่ลงนะ พี่ให้พี่เสกลงตลอด เอาลูก
ปกติพี่สองคนจะขาวกว่านี้นะวันนี้ดำเลยนะ
คือสิ่งหนึ่งที่จะพูดก็คือ เราเป็นลูกผู้ชาย ต้องยอมรับต้องกล้าในสิ่งที่เราทำ พี่จะบอกอย่างนี้เห็นไหม พี่ทำตัวเป็นผู้แทนพระองค์ก็ไม่ลงไปข้างล่างไม่ยอมติดดินซึ่งเป็นไปไม่ได้พี่ก็ต้องลงไป พี่เสกลงลุยมาเป็นชั่วโมงแล้ว ทุกคนก็ห้ามยังไม่ต้องลงนะพี่มานัดท่านมานัดหน่วยงานราชการก็ห่วงเรา save เรา ผมเห็นคุณเสก โลโซได้แสดงน้ำใจกับพี่น้องประชาชนอย่างนั้นเนี่ยผมอยู่บนรถไม่ได้ครับก็ต้องลงไปกับพี่เสกพี่เสกวันนี้ไปทั้งครอบครัว นะครับก็อยากบอกน้องๆครับว่า เราเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของชาติ แต่ก่อนจะเป็นกำลังสำคัญของชาติ ครอบครัวเราเป็นเรื่องสำคัญ น้องๆอาจจะยังไม่มีลูกนะครับ ที่น้องเกงเนี่ยไม่ได้ขึ้นพี่กับพี่เสกหรอกอย่าไปทำเลยน้อง วันนี้นะครับถ้ามีลูกจะรู้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่รักเราอย่างไร ลูกนี่คือแก้วตาดวงใจ คุณพ่อคุณแม่อยากให้โอกาส น้องๆทุกคนได้มีโอกาสการทำการศึกษาเราชอบอะไร เราสนใจอะไรนะครับถนัดอะไรเรียนไปเลย เรียนให้เต็มที่ และวัยที่มีความสุขที่สุดเนี่ยน้องคือวัยที่น้องกำลังเรียนนี่แหละฉะนั้นเอาเวลาทุกอย่างมาทุ่มเทกับการเรียน นะครับ พี่คิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับท่านหลวงพ่อพยอมท่านเมตตาเราขนาดนี้เนี่ยฉะนั้นได้มีโอกาสมาเป็นวัดสวนแก้วแล้ว มาเรียนโรงเรียนผู้นำอย่างที่เสกบอกแล้วเนี่ยกลับไปบอกเพื่อนๆและตัวเองต้องตั้งใจให้มั่นนะครับพี่กับพี่เสกมีความ จุดกำเนิดไม่แตกต่างกันเลยครับพี่เสกบอกจน ผมมานัดโนรุเนี่ยจน คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยรับจ้างเกี่ยวข้าว
จำได้
การรับจ้างเกี่ยวข้าวแสดงว่าไม่มีงานทำนะครับ ผมหนีความจนในการเรียนหนังสือ สัมผัสกับเสก โลโซมา10 กว่าปี ที่พี่เสกบอกสมัยก่อนที่รู้จักพี่เสกไม่ได้มานั่งกันอย่างนี้นะครับผมคอยบริการ take care ดูแลพี่เสกในฐานะเป็นศิลปินที่ไปทำงานให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณเสก โลโซได้ทำงานเพื่อสังคมเนี่ยมานานแล้วนะครับแต่โดยไม่เป็นคนที่ไม่เปิดเผยและก็ไม่ยอมทำดีไม่ต้องออกสื่อที่ผ่านมาคุณเสกเป็นไงนะ10 ปีที่แล้วเนี่ยคุณเสก โลโซ ทำคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับแสดงทั่วประเทศยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีเยาวชน หารายได้ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติพี่นัท ในฐานะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเจ้านายก็สั่งให้ดูแลคุณเสก โลโซ นะครับเราก็ได้ดู น้ำจิตน้ำใจกันมา เติมเต็มให้กันมาโดยตลอดเราไม่เคยทิ้งกัน วันนี้ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องๆนะครับที่ หลวงพ่อ prapayom ท่านมีเมตตาต่อเรานำโครงการดีๆมามอบให้เราฉะนั้นเมื่อมาอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องรักกัน มาถึงวันนี้ที่บอกเลยว่าพี่เรียนหลายโรงเรียนมาก ผมอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าดีแล้วที่เอาอาชีวะเทคโนโลยีมาเรียน ในปัจจุบันเนี้ยไปต่างจังหวัดเขาจะบอกจบจุฬาธรรมศาสตร์รามคำแหง ผมยังเหลืออย่างเดียวนะครับยังไม่เรียนจุฬาล่าสุดเพิ่งจบธรรมศาสตร์เมื่อเดือนนี้ ปริญญาโทธรรมศาสตร์ ฉะนั้นเราต้องเอาสถาบันที่เรามาอยู่เนี่ยเป็นพลัง นะครับ มันเป็นพลังให้เราในอนาคตพวกเราต้องรวมตัวกันนะครับบุญนะครับที่ทำให้เรามาเจอกันฉะนั้นเอาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ผมเชื่อทุกคนนะครับสามารถทำดีได้แล้วก็ดูแลพ่อแม่นะครับทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับเพื่อน มีได้นะครับแล้วก็ต้องคิดต้องคบแล้วก็พิจารณาให้ดีนะครับเราไม่ใช่ เป็นคนเลวเรามาอยู่ที่นี่เราถือว่าเรามาศึกษาน้ำจิตน้ำใจพวกเราหลวงพ่อท่านมีเมตตาวันนี้พิเศษก็ได้มาให้กำลังใจพวกเราก็ขอให้พวกเรานะครับเชื่อมั่นนะครับพี่ก็เชื่อมั่นในตัวพวกน้องๆทุกคนจะได้เป็นผู้นำของครอบครัวและประเทศชาติต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณพิเศษครับ
ผมเอาไมค์ตัวนู้นดีกว่าครับขอไมค์ตัวเดิมเนี่ยขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> ตอนนี้เสียงดี ขอบคุณพี่มนัสนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ก็